เราจัดแหนบบรรทุก 3-4 ตัน เพิ่มแหนบรับน้ำหนัก 4 แผ่นจัดแหนบยังไงมาดู ใกล้ๆเลย นี่แหนบเดิมนะฮะ1 2เราแหนบรัด1นะฮะ1 2 3 4 4 แผ่นนะฮะแหนบรับน้ำหนัก แหนบ12 มิลจัดแหนบนะครับตัวนี้ก่อน อันนี้แหนบเดิมรับน้ำหนัก ของเดิมเขา อันนี้แหนบตัวรับ เราจัดแหนบเสร็จแล้วเราต้องมาวัดว่าแหนบเท่ากันหรือเปล่าถ้าแหนบไม่เท่ากันรถมันจะเอียงนะครับวัดตรงนี้เลยนะครับ23 เซนความสูงจากพื้นนะครับ สองฝั่งต้องใกล้เคียงกันมากที่สุดฮะ23โดยประมาณนี้นะครับแล้วใส่รถจะไม่เอียงนะครับเราจะมาประกอบแหนบกันนะครับมันหนักครับตอนเอาออก3แผ่นตอนใส่7แผ่น น็อตหน้าเสร็จแล้วเรา ไปดูน็อตตรงเตงข้างหลัง ใช้ตรงเตงเดิมนะครับ ไปประกอบสาแหลก การกระแทก สาแหลก โชคใส่ตัวเดิมได้นะครับอยู่ประมาณนี้มาคุยกันเรื่องเบรกนะครับส่วนแหนบของตัวนี้ 4 wheel นะครับ 4 wheel หรือว่ารถยกสูงแหนบเขาจะอยู่บนเพลาคำว่าอยู่บนเพลาก็คือเพลาอยู่ล่างเนี่ยเพลาอยู่ล่างแหนบอยู่บน แต่ถ้าเป็นตัวเตี้ยแหนบจะอยู่ล่างเพลาอยู่บน สลับกันประมาณนี้และเรื่องเบรกมาดูเรื่องเบรกเบรกจะไม่เกี่ยวนะฮะเนี่ยสายเบรกอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือสายเบรกนะฮะเบรกซ้ายเบรกขวานะฮะ ไปซ้ายเส้นหนึ่งไปขวาเส้นหนึ่งสายเบรกจะอยู่ติดเพลานะฮะเนี่ยติดเพลาตรงนี้ สาย ABS สายเบรก และก็สายเบรกมือจะอยู่ตรงนี้ ทุกส่วนไม่ต้องไปยุ่งกับเบรกเราทำแหนบเท่านั้น งบประมาณคร่าวๆแหนบตัว 700 ใช้ข้างละ 4 เป็น 8 ตัวนะครับ ยาง เส้นละ 4,200 กระทะผ่า เส้นละ 1,300 รวมๆกันแล้วอยู่ประมาณงบประมาณ 20,000 ประกอบเสร็จใส่โครงเหล็กเสร็จ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งว่ามันสวยแค่ไหนนะฮะว่าเซ็ตแหนบจัดทรงแล้ว มันจะเท่แค่ไหนและเป็นรถทำเงินด้วย จัดไปครับ